คุณผู้ชมคะ อั๋นภูวนาทค่ะ ออกมาเผยนาทีที่สัมภาษณ์ทนายเดชา ปมคดีแตงโมนิดานะคะ เขาบอกว่าเจอแต่ละคำตอบเนี่ยทำเอาหมดแรงเลยค่ะ เหมือนขณะที่รู้สึกว่าสัมภาษณ์ไปเนี่ยเหมือนไปออกรบเลยยังไงอย่างนั้นนะคะ จากกรณีที่นางภนิดาศิรยุทธโยธินค่ะ คุณแม่ของแตงโมนิดานะคะ พร้อมด้วยทนายเดชาค่ะ มีการได้ยื่นหนังสือถึงประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าชื่อย่อก็คือกมธ.นี่แหละค่ะ ขอถอดถอนคดีแตงโม แล้วก็มีการให้เหตุผลว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เนี่ยแทรกแซงการทำงานของตำรวจ ตำหนิติติงการทำงานจนตำรวจเนี่ยถูกย่ำยีเกียรติค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นเนี่ยจนเสื่อมเสียหน้าที่ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวค่ะ เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านอั๋นภูวนาทนะคะ ได้โพสต์คลิปรายการดราม่าวันนี้ที่ตัวเองเนี่ยเป็นพิธีกร ซึ่งเป็นเทปสัมภาษณ์ทนายเดชา ทนายของแม่แตงโมนะคะ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ในคลิปนั้นเนี่ยมีเนื้อหาสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนค่ะคุณผู้ชม อั๋นภูวนาทเนี่ยพูดนะคะ บอกว่า ผมถามกลับนะครับ ทนายเดชา ไม่สงสัยเหมือนที่คุณหมอพรทิพย์เขาสงสัยบ้างหรอ ทนายเดชาก็บอกว่าอ้าวสงสัยอะไรหรอครับอั๋นภูวนาทค่ะก็บอกว่า อย่างเช่นผลการตรวจของน้องแตงโมเนี่ยที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ของคนอื่นไม่เจอเลย คุณหมอเจอตรงนี้ แล้วหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็น และมันควรจะหาคำตอบไหมครับเขาก็ได้ถามแบบนี้นะคะ ในส่วนของทนายเดชาคุณผู้ชมก็ตอบกลับเหมือนกันนะคะ บอกว่าสงสัยแล้วต้องมาออกทีวีด้วยเหรอครับต้องบอกพวกคุณด้วยไหม สงสัยแล้วต้องบอกด้วยไหม มันเป็นเรื่องความลับในสำนวนไง มันเสียหายต่อรูปคดี คุณเข้าใจที่ผมพูดไหม ผมเป็นทนายในคดีนี้ ผมไม่ได้เป็นสื่อมวลชน ผมเป็นทนาย เขาก็ได้ตอบกลับคุณอั๋นแบบนี้นะคะ ซึ่งทางด้านของคุณอั๋นภูวนาทเองเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผมเป็นหนึ่งคนที่ติดตามเรื่องราวนี้เหมือนกัน ผมจะเข้าใจว่าความเคลื่อนไหวคดีนี้ทั้งหมดเลย แล้วถ้าการตัดสินใจนี้เนี่ยมันมาจากฝั่งตำรวจนะตอนนี้จริงๆ ผมแค่มองว่าคุณหมอพรทิพย์หรือว่ากมธ.เองเนี่ยก็ทำเพื่อหาความจริงอยู่เหมือนกัน และคำถามทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อหาความจริง อันนี้ผมแค่ตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะถ้าผมผิดผมขออภัย คนอาจจะมองได้ว่าทำไมการเคลื่อนไหวของทนายเดชาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง ทางอั๋นภูวนาทเองค่ะ ก็ได้มีการระบุแคปชั่นในอินสตาแกรมที่เขาโพสต์ลงไปนะคะ บอกว่าเมื่อคืนใครดูบ้าง บอกเลยว่าไฟลุก ก็พยายามจะถามแทนสังคมเนี่ย การถามก็เพียงเพื่อว่าจะเปิดโอกาสให้ตอบ แล้วก็อธิบายเพื่อความเข้าใจ จะเขียนแคปชั่นยังแอบหมดแรงเลย ส่วนหนึ่งจากรายการดราม่าวันนี้ช่อง 9 สองทุ่มครึ่ง จบรายการทีมงานเดินมาปรบมือให้ผม เพราะอะไรดูกันเอง นี่แค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นนะเหนียวแบบนี้อยู่ชั่วโมงนึง มันหน่วงมันอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ถูกนะคะ รู้สึกเหมือนไปออกรบเลยทีเดียว คือจริงๆเนี่ยทุกคนอยู่ข้างเดียวกันคือความจริง ความโปร่งใสไม่ใช่หรอวะ ทำไมคุยไปเหมือนคนเกลียดกันยังไงอย่างนั้นเลยอะเรื่องคดีจะมองว่าไม่ใช่เรื่องของเราก็ใช่ แต่เรื่องราวเนี่ยมันต้องมีการร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องและกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใส ประชาชนทุกคนเนี่ยย่อมมีสิทธิ์หนักบ้างเบาบ้างเป็นบางวันนะจ๊ะ หนักบ้างเบาบ้างก็แค่บางวันเท่านั้นแหละ แฮชแท็กแตงโมนิดา แฮชแท็กแตงโม แฮชแท็กอั๋นภูวนาท แฮชแท็กดราม่าวันนี้ คุณอั๋นก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ เพราะเขาบอกว่า โอ้โห เป็นการสัมภาษณ์ที่เหนื่อยเหลือเกินค่ะผู้ชมค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม